ไงก็ยังครองเรือนนี่แหละนะครับ ที่ตอนนี้ได้ครองหรือไม่ครองก็ตามนะในเมื่อยังมี <coughs> เรือนให้ยก เรือนให้มุ่งหวังจะให้เป็นที่อยู่ก็เรียกว่าคฤหัสถ์หรือเรียกว่าฆราวาสนั่นแหละ นะครับ อย่างเทวดาทั้งหลายวิมานทั้งหลายนั่นแหละเรียกว่าเรือน ถึงพรหมก็เหมือนกันไม่มีวิมานแต่สมบัติที่เสวยอยู่ก็เรียกว่าเรือน นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะเอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่นักบวชก็เรียกว่าเป็นคฤหัสถ์ทั้งสิ้นนะ บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดหาเป็นบรรพชิตไม่ พระเถระ ยังชี้จะชี้เห็นอีกนะครับว่าคนที่เป็นคฤหัสถ์ครองเรือนถือเอาเรือน นะที่ ประพฤติธรรมประพฤติสงบ และได้บรรลุสามัญญผลนะมันยังมีเยอะแยะมากกว่าที่พูดนี้อีก ขอถวายพระพรยังมีอีกเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงแสดงมหาสมัยสูตรนะคือพระสูตรอย่างหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในมหา ทีฆนิกายนะมหาวรรคนะครับ แสดงแก่พวกฆราวาส นะเนื้อความเป็นยังไงบ้างนะครับจะมาเล่าให้ท่านฟังทีหลัง เมื่อทรงแสดงมหามังคลสูตรก็คือมงคลสูตรนั่นเองนะ มงคลสามสิบแปดเมื่อทรงแสดงสัมมาจิตตปริยายสูตรพระสูตรที่ว่าด้วยจิตที่สงบนะครับ เมื่อทรงแสดงราหุโลวาทสูตรพระสูตรที่เป็นโอวาท นะ ประทานแก่พระราหุล เมื่อทรงแสดงปาราภวสูตรปราวาภวสูตรในผมอยู่เนื้อความแสดงว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับที่เคยเกิด เทวดาทั้งหลายจำนวนล่วงพ้นหนทางจะนับได้นะคือว่าไม่มีทางจะนับได้นั่นเองนะครับ เออไม่มีทางไม่มีทางท่านก็ใช้มาก่อนนะ นะ ขอยืมสักร้อยเลยไม่มีทางโนเวได้นะ นะ นะมีมีนะในใน ในทางศาสนาเรานะแต่ท่าน พูด แปลไป หน่อยเท่านั้นเองว่าล่วงพ้นหนทางจะนับได้ คือไม่มีทางจะนับได้ ก็ได้มีการตรัสรู้ธรรมบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดล้วนเป็นคฤหัสถ์ หาเป็นบรรพชิตไม่ พระราชาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นนะพระคุณเจ้าอายุปาละการบวชของพวกท่านก็เป็นของไร้ประโยชน์นะ นะ เมื่อมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะสิถ้าหากว่าเป็นฆราวาส ก็สามารถประพฤติธรรมประพฤติสงบสามารถจะบรรลุ สามัญญผลทั้งหลายที่ว่านั้นได้นะครับไม่ต้องบวชทำไมไม่ลำบากทำไม พวกสมณะสากยบุตร นะก็คือญาติโตทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าผู้มาจากผู้เป็นสมณะมาจากสากยวงศ์ สากยบุตรทั้งหลาย ย่อมบวชและประพฤติธุดงค์ นะ ท่านยกเอาเอาธุดงค์เข้ามาเกี่ยวข้องให้เห็นให้เห็นว่าการบวชนะเป็นเรื่องโง่เขลาหนักเข้าไปอีก นะไปลำบากไปเพื่อถือธุดงค์ นะเคร่งครัดนุ่งผ้าบางสกุลปฏิเสธผ้าปฏิจีวรไม่เอาด้วยใครจีวรที่เข้ามาถวาย นะฉันหนเดียวบ้าง นะอะไรอีกล่ะเที่ยวบิณฑบาตไม่รับนิมนต์ธุดงค์มันมีทางสิบห้านะ อยู่ตามป่าช้าอยู่ตามโคนไม้ อะไรต่ออะไรนะครับเยอะแยะไปหมดนะ กลายเป็นของโง่เขลาหนักเข้าไปอีก ย่อมบวชและประพฤติธุดงค์ก็เพราะเป็นผลหลั่งไหลแห่งกรรมที่ทำไว้ในภพก่อนเอาก็จริงจริง นะพวกนี้ นะไปเสวยผลของกรรมมันตอนนั้นเอง เริ่มมาเที่ยวอ้างว่ามีประพฤติธรรม สมาทานธุดงค์โกดเกลากิเลสอย่างนั้นอย่างนี้เอาก็จริงๆนะไอ้กรรมชั่วที่ทำไว้ในภพก่อนนะมันให้ผลถึงจะอยู่ลำบากอย่างนั้นนะครับ คล้ายๆแต่ว่า ไอ้คนจราจัก ไม่มีบ้านไม่มีช่องจะนอนตามป้ายรถเมล์นะ พอไปจำต้องเป็นอย่างนี้ก็เลยแค่อ้างว่าผมเป็นคนไม่ติดบ้าน นะไม่ติดไม่ยึดทรัพย์สมบัติที่ไหนก็นอนได้เป็นคนมักน้อยเป็นคนสันโดษอะไรต่างๆนั้นนะนั่นแหละพระเจ้านี่เป็นเจ้าแม่นี้นะครับภิกษุที่รักษาศีลสมาทานตัวเองนั้น เอาก็จริงๆ เป็นคนดี อะไรให้กรรมเก่ามาส่งผล ให้มาลำบาก พระคุณเจ้าอายุปาระภิกษุผู้ที่ถือการฉันมื้อเดียวภิกษุเหล่านั้นในภพก่อนเป็นจนโจรปล้นโภคทรัพย์ของคนอื่นหรือไร ในบัดนี้ภิกษุเหล่านั้นจึงต้องเป็นพระฉันมื้อเดียว นะ ไปปล้นทรัพย์เขาไอ้ทีในชาติก่อนไม่มีอะไรหรอกทำให้เขาขึ้นเหนือประตานตัวอดอดอยากอยากนะไอ้ท่าชาตินี้ถึงได้ไหม ไม่ไม่ไม่ได้กินบริเวณเหมือนเขาได้ฉันมื้อเดียวแต่นั้นเอง แล้วมาทำเป็นว่าสมาทานธุดงค์ ย่อมไม่ได้ฉันตามกาลอันควร หรือวิการก็เป็นการที่ควรฉันได้แต่ไม่ได้ฉันนะ เพราะว่าการฉันมื้อเดียวเอกาสนิกังค้าก็เป็นธุดงค์ข้อหนึ่งในบรรดาธุดงค์สิบอย่าง เพราะเป็นผลที่หลั่งไหลแห่งกรรมที่ตัดโภคทรัพย์ของคนอื่นนั้น ภิกษุเหล่านั้นจะได้มีศีลก็หาไม่นี่ไงนะไม่จะได้เกี่ยวกับว่ามีศีลอะไรหรอกจะได้มีตบะตบะเป็นชื่อของความเพียร เป็นเครื่องแผดเผากิเลสเขาเรียกว่าตบะจะได้มีตบะก็หาไม่ นะมีพรหมจรรย์คือความประพฤติประเสริฐนะ ในที่นี้ก็คือธุดงค์นั่นแหละก็หาไม่ นะ ใกล้ๆแต่ว่าเสียท่าต้องชดใช้ผลของกรรมไปอย่างนั้นก็เลยอ้าง ไปเลยว่านี่นะเพื่อความบริสุทธิ์แห่งศีลจำเป็นต้องสมาทาน ทำเครื่องขูดเกลากิเลสคือพระธุดงค์เข้าไว้เป็นเครื่องกำกับไม่ให้ ศีลนั้นมีโอกาสกำเริบอะไรต่ออะไรอ้างไปสารพัด นะครับจริงๆแล้ว นะ แต่ผลของกรรมเก่าเท่านั้น พระคุณเจ้าอายุปาละส่วนว่าภิกษุผู้พวกที่ถือแต่การอยู่ในที่โล่งแจ้ง นะอโปกาสิกังคะ องค์แห่งภิกษุผู้ถือการอยู่ในที่โล่งแจ้งเป็นปกติแล้วก็เป็นธุดงค์ข้อหนึ่ง พวกภิกษุเหล่านั้นในภพก่อนล้วนเป็นโจรปล้นบ้านเขาหรืออะไร นะปล้นบ้านเขานะ พอปล้นแล้วก็ เผาบ้านเขานะใจความมันเป็นเป็นอย่างนั้นนะทำให้เขาได้ที่อยู่ ชาตินี้ตัวเองต้องเสวยผลของกรรมนั้นไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนอยู่ในที่โล่งแจ้ง ในบัดนี้ภิกษุเหล่านั้นจึงต้องเป็นผู้อยู่แต่ที่โล่งแจ้งไม่ได้ใช้สอยเสนาสนะ เพราะเป็นผลหลั่งไหลแห่งกรรมที่ทำเรือนของคนอื่นให้พินาศนั้น ภิกษุเหล่านั้นจะได้มีศีลก็หาไม่จะได้มีตบะก็หาไม่จะได้มีพรหมจรรย์ก็หาไม่ พระคุณเจ้าอายุปาละส่วนว่าพวกภิกษุพวกที่เป็นเนสัชชิกะ ถือการนั่งเป็นวัตรคือไม่นอนเนสัชชิกังคะองค์แห่งภิกษุที่ถือการนั่งเป็นปกติหมายความว่าอิริยาบถที่พักผ่อนที่สุดอย่างดีก็แค่นั่ง นะไม่ถึงกับล้มตัวลงนอน นะนี่เป็นธุดงค์อีกข้อนะ พวกที่ถือเนสัชชิกังคะธุดงค์เนี่ยก็มีเยอะนะ พระเจ้ามิลินทรง ระบุไปว่าเป็นเพราะเพราะ ในภพก่อนล้วนเป็นโจรปล้นคนเดินทางเขาหรือไรนะในบัดนี้จึงต้องเป็นเนสัชชิกังคะไม่ได้การนอนหลับ เพราะเป็นผลที่หลั่งไหลแห่งกรรมที่จับคนเดินทางมามัดให้นั่งนั้น มามัดเขาให้นั่งไม่เสี่ยงอิริยาบถและคนเนื้อคนตัวปล้นเอาทรัพย์สมบัติไป นะเสร็จแล้วก็ไม่แก้มัดหรอกเพราะกลัวว่าเขาจะ เอ่อคนนี้จะตามไปตามเจ้าพนักงาน นะให้มาตามจับกุมลงโทษนะ ภิกษุเหล่านั้นจะได้มีศีลก็หาไม่จะได้มีตบะก็หาไม่จะได้มีพรหมจรรย์ก็หาไม่ดังนี้ เมื่อพระราชาตรัสอย่างนี้พระอายุปาละก็นิ่งเฉยไปไม่กล่าวตอบอะไรอะไร คือไม่ท่านก็ไม่ทราบที่จะพูดยังไงต่อไป นะคือถ้าจะพูดกันก็พูดกันยาวอธิบายกันยาว นะเพราะว่าท่านไม่ได้สันทัดในการใช้โวหาร ในอันที่จะชี้แจงแสดง เหตุแสดงผลให้พระเจ้ามิลินทรง เข้าพระทัย นะครับ ท่านก็เลยเฉยไป เมื่อพระราชาตรัสอย่างนี้ท่านพระอายุปาระก็นิ่งเฉยไปท่านว่าอย่างนั้นคำว่าไม่กล่าวตอบอะไรอะไรก็คือว่านิ่งเฉยนั่นเอง ครั้งนั้นเลยพวกข้าหลวงโยนกห้าร้อยได้กราบทูลความข้อนั้นกับพระเจ้ามิลินว่าข้าแต่มหาราชเจ้าพระเถระก็เป็นบัณฑิตอยู่หรอกพระเจ้าข้าแต่ว่าเป็นผู้ไม่แกล้วกล้าจึงไม่กล่าวตอบอะไรอะไร คือท่านอายุปาระเนี่ยท่านก็เป็นบัณฑิตเป็นผู้รู้มีเป็นผู้มีปัญญาอยู่หรอกเพียงแต่ว่า ไอ้ความแกล้วกล้าในการโต้การตอบกับคนอื่นในท่านไม่มี ท่านจึงไม่กล่าวตอบอะไรอะไรให้ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว ครั้งนั้นเลยพระเจ้ามิลินพอทรงเห็นว่าท่านพระอายุปาละนิ่งเฉยไป ก็ทรงปลดพระหัตถ์โห่ร้อง รับสั่งกับข้าหลวงโยนกทั้งหลายว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย ชมพูทวีปว่างเปล่าหนอว่างเปล่าจากบัณฑิต ชมพูทวีปว่างเปล่าหนอใครใครผู้เป็นสมณะหรือพราหมณ์ผู้อาจสนทนากับเราเพื่อบรรเทาความสงสัยไม่มีเอาเลย นะโห่ร้องนั่นก็คือว่า ทรงดีพระทัย นะครับ ตบมือโห่ร้องเยาะเย้ยนั่นเองนะครับ ครั้งนั้นเลยพระเมื่อพระเจ้ามิลินทรงเหลียวดูบริษัททั้งปวงไปข้างนั้นข้างนี้อยู่ ทอดพระเนตรเห็นพวกพวกข้าหลวงโยนกผู้ไม่กลัวไม่เก้อเขินแล้วก็ทรงเกิดพระดำริข้อนี้ขึ้นมาว่า เห็นทีภิกษุรูปใดรูปหนึ่งซึ่งเป็นบัณฑิตผู้อาจสนทนากับเราจะต้องมีอยู่เป็นแน่ไม่ต้องสงสัย พวกข้าหลวงโยนกเหล่านี้จึงไม่เก้อเขิน ก่อนหน้านี้ท่านไปเสด็จไปสนทนาปราศัยกับใครตามที่ พวกข้าหลวงโยนกเคยแนะนำนะ พอผู้ที่ท่าน สนทนาด้วยไม่อาจจะโต้ตอบได้ก็นะ นิ่งเฉยไปเหมือนอย่างพระอายุปาละปรากฏว่า พวกข้าหลวงโยนกก็พลอยอายไปด้วยเก้อเขินคอตกไปด้วย นะเพราะว่านำเสนอบุคคลผู้ที่ไม่อาจจะปะทะกับพระเจ้า พระเจ้ามิลินได้แต่คราวนี้ปรากฏว่าข้าหลวงโยนก ไม่กลัวไม่เก้อเขินเหมือนคราวก่อนนะ เป็นเหตุให้พระเจ้ามิลินทรงสงสัยว่าไม่น่ากลัวจะมีบัณฑิตเอาละนะ นะจึงอาจสามารถโต้ หรือว่าพระสนทนากับเราได้ ลำดับนั้นพระเจ้ามิลินจึงรับสั่งกับผู้ข้าหลวงโยนกว่านี่แน่พระนายภิกษุรูปใดรูปหนึ่งซึ่งเป็นบัณฑิตผู้หากสนทนากับเราเพื่อบรรเทาความสงสัยจะต้องมีอยู่ ก็ในสมัยนั้นแลท่านพระนาคเสนแวดล้อมด้วยคณะ สมณะเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะเป็นอาจารย์ประจำคณะพูดง่ายๆว่าเป็นหัวหน้าสงฆ์นะในอันแนะนำ บอกกล่าวปริยัติบอกกล่าวชี้แนะในการปฏิบัติ เป็นผู้ที่คนทั้งหลายรู้จักหมายความว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงนะ เป็นผู้มียศคือมีบริวารมาก นะ เป็นคนทั้งหลายเป็นอันมากนับถือว่าดีเป็นบัณฑิตผู้เฉลียวฉลาดมีปัญญาเป็นวินวิญญูชนผู้รู้ ผู้ละเอียดอ่อนคือละเอียดอ่อนในเหตุผล รู้แจ่มแจ้งฝึกแล้วแก้วกล้าสดับตรับฟังมากทรงพระไตรปิฎกบรรลุเวท บรรลุเวทในที่นี้ก็คือว่า เวทเนี่ยมันหมายถึง อธิคมนะ อาคมมาคู่กับอธิคมไม่ใช่อาคมไปคู่กับคาถาเป็นคาถาอาคมไปว่าไปอย่างนั้นได้ยังไงอาคมกับอธิคมอาคมนปริยัติอธิคมมาทำที่ควรบรรลุก็เรียกว่าอธิคม ได้แก่มรรคผลพระนิพพานนั่นเอง ใครบรรลุอธิคมนะก็จะได้อีกชื่อหนึ่งว่าบรรลุเวท นะเวทแต่ว่าทำที่ควร เพลงที่เพลงตลอดนั่นแหละ มีความรู้แตกฉานบรรลุอาอาคม มีปฏิสัมภิทาญาณแตกฉาน นะ คำว่าแตกฉานต้องไปติดกับคำว่ามีปฏิสัมภิทาญาณนะครับมีปฏิสัมภิทาญาณแตกฉานอย่างนั้น ทรงปริยัติในคำสอนของพระศาสดา อันมีองค์เก้า คำสอนของพระศาสดานะในคราวที่พระเถระจำนวนห้าร้อยทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนะครับก็มีการจำแนก นะเป็นต่างๆกัน นะเป็นสาเป็นโดยปิฎกว่าโดยปิฎกก็เป็นสาม นะวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกว่าโดยนิกายนะ หมู่แห่งคำสอนก็มีห้าทีฆนิกาย มัชฌิมนิกายสังยุตตนิกายอังคุตตรนิกาย และอะไรอีกอะขุททกนิกาย นะว่าโดย คำองค์คำสอนก็มีเก้านี่แบบนี้นะสุตตะเคยะวยาการณคาถาอุทานชาดกอภูตธรรมเวทยะอิติวุตกะนะครับ แต่ดูเหมือนว่าองค์เก้าเราเคย อธิบายท่านทั้งหลายฟังแล้วในพระสูตรแล้วก็มานะครับสุตตะเป็นยังไงเคยยะเป็นยังไง นะ ถ้ายังก็เก็บไว้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะเยิ่นเยอะไป ฉลาดในการแสดงและแทงตลอดในธรรมในพระดำรัสของพระชินวรพุทธเจ้าและในอัตมีปฏิภาณวิจิตรไม่รู้จักจบสิ้นมีคำพูดวิจิตรแต่งคำพูดได้งดงามใครใครโจมตีได้ยากใครใครข่มขี่ได้ยากหาผู้เหนือกว่าได้ยาก ป้องกันได้ยาก คือว่าเวลาท่านจะตั้งปัญหาถามใครนะครับ คนนั้นป้องกันตัวเองลำบากนะในการที่จะเรื่อง ปัญหา ใครใครขัดขวางได้ยาก ไม่กำเริบดุจทะเลทะเลในที่นี้ก็คือว่าไม่ลุกแก่อำนาจของความโกรธในเวลาที่โต้วาทะกับคนอื่นนะครับสงบนิ่งใจเย็นนั่นเอง ไม่หวั่นไหวดุจพญาภูเขาเป็นผู้ละข้าศึกบรรเทาความมืดสร้างเสริมสว่างกล่าวได้มากกล่าวทำได้มากนั่นเองบทขยี้คณะองค์เจ้าคณะอื่นได้ คำว่าบทขยี้คณะหมายความว่าทำคณะนั้นให้หมด ความทรนงไปได้นั่นเองนะครับ ย่ำยีรักวาทะลัทธิอื่นได้ผู้ที่หมู่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชาและราชมหาอำมาตย์ทั้งหลายสักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมก็คงจะพระราชาพระราชอำมาตย์เพื่อนแคว้นอื่นนะครับ เป็นผู้แสดงคำสอนของพระชินวรพุทธเจ้าอันประกอบด้วยองค์เก้าแก่วิญญูชนผู้มีความรู้ผู้ถึงพร้อมด้วยการเงี่ยโสตสดับ นะคือต้องเงี่ยโสตสดับนะครับ เป็นผู้ยกเสาหลักคือพระธรรมบูชายันคือพระธรรมโบกธงคือพระธรรมยกธงชัยคือพระธรรม นะตรงนี้เป็นการกล่าวถึงคุณ ในสมบัติของพระเจ้าของพระนาคเสนทั้งสิ้น แต่ตอนที่ผมแปลมาพอถึงระยะนี้แล้วโอ้โหมันเกิดความขี้เกียจจะแปล เลยไม่ถึงธรรมะสักทีคล้ายๆแต่ว่ายกกันอยู่ในแล้วไม่รู้จักจบ <laughs> แล้วก็ มันมันอย่างนี้อีกอ่ะ มันเป็นไม่ใช่สัพธรรมะ เป็นบางทีเป็นชื่อสิ่งของเป็นชื่อต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับมันก็ต้องเปิดเด็กกันจ้าละวันมันเบื่อตรงนั้น ลั่นกลองคือพระธรรมบรรลือศรีอานาถคือพระธรรมเปล่งเสียงดุจเสียงพระอินทร์เป็นผู้ทำโลกทั้งสิ้นให้อิ่มเอิบด้วยเมฆฝนอมตะหาใหญ่คือพระธรรมซึ่งส่งเสียงลั่นไปแล้ว นะ พระธรรมนะท่านเรียกว่าเมฆฝนอมตะก็เพราะเป็นเหตุให้บรรลุอมตะธรรมในกาลต่อไปในระหว่างฟังนะก็ได้แต่ความเย็นใจเหมือนเมฆฝนที่ตกลงมาด้วยต้องกาย มีสายฟ้าแลบคือยานประเสริฐซ่อนอยู่ ในพระธรรมนั้นนะครับเป็น เครื่องเปรียบเหมือนเมฆฝนนะนะ ก็มีสายฟ้าแลบซ่อนอยู่นะคืออะไรคือญาณประเสริฐเพราะถ้าฟังธรรมแล้วก็จะได้ความรู้ได้ญาณ เทียบด้วยหาฝนคือกรุณาเที่ยวจาริกไปตามหมู่บ้านชนบทราชธานีทั้งหลายจนถึงเมืองสาครตามลำดับ ทราบมาว่าครั้งนั้นพระนาคเสนอาศัยอยู่ที่สังขยะบริเวณพร้อมกับภิกษุสงฆ์แปดหมื่นรูป เพราะเหตุนั้นท่านโบราณอาจารย์จึงได้กล่าวไว้ว่า ท่านพระนาคเสนเป็นพระโสเพราะเป็นพระโอสถมีคำพูดวิจิตรละเอียดอ่อนแก้วกล้าฉลาดร่วมสมัย และเฉลียวในปฏิภาณ ก็ภิกษุทั้งหลายผู้ทรงพระไตรปิฎกชำนาญนิกายห้า ที่มีทีฆนิกายเป็นต้นและนิกายสี่เหล่านั้น นะที่ว่าชำนาญนิกายห้าก็รวมเอาขุททกนิกายถ้านิกายสี่ก็ตัดนิขุททกนิกายออกไป เพราะขุททกนิกายนะมันเป็นคัมภีร์ย่อยๆหลายคัมภีร์มารวมกัน นะ เรียนให้หมดได้ยาก นะครับเพราะฉะนั้นส่วนมากก็สี่นิกาย ข้างต้นมีทีฆนิกายเป็นต้น ได้ตั้งพระนาคเสนให้เป็นหัวหน้าพูดง่ายๆว่าพระนาคเสนเป็นหัวหน้า นะพระ เถรานุเถระทั้งหลายที่เป็นพระอุโสถทรงพระไตรปิฎก พระนาคเสนผู้มีปัญญาลึกซึ้งเป็นปราชญ์ฉลาดสิ่งที่เป็นทางและไม่ใช่ทาง ทางในที่นี้ก็คือทางไปนิพพานไม่ใช่ทางก็คือไม่ใช่ทางไปนิพพาน ผู้บรรลุประโยชน์สูงสุดคือสามัญญผลหรือว่าพระนิพพาน ผู้แก้วกล้าผู้อันภิกษุผู้มีปัญญาละเอียดอ่อนเป็นสัจจะวาทีทั้งหลายแวดล้อมแล้ว นะ ก็เป็นอนบริวารของท่านนะครับล้วนแต่เป็นผู้ฉลาดหลักแหลมทั้งสิ้น ได้เที่ยวไปตลอดบ้านและนิคมคือเดินทางมาจนถึงบ้านนิคมนะ ในที่สุดเข้าไปจนถึงเมืองสาคร คราวนั้นท่านพระนาคเสนพักอาศัยอยู่ที่สังขยาบริเวณ ท่านพระนาคเสนนั้นได้กล่าวกับคนทั้งหลายดุจพระยาไกรสรราชสีห์บรรลือสียนาฏอยู่บนภูเขาฉะนั้น คือคำพูดของท่านทั้งพระนาคเสนน่ายำเกรงน่าตระหนัก ใครๆโต้ตอบคัดค้านได้ยาก นะเป็นที่น่าหวาดหวั่นแก่ ลัทธิอื่นภายนอกเหมือนกับเสียงบรรลือ ของราชสีห์ที่เขาเรียกว่า นะ ราชสีห์บรรลือสีหนาทนะครับ พอเสียงราชสีห์ดังขึ้นมาสัตว์ทั้งหลายก็ครั่นครามกันหมด พักสักสิบนาทีนะ ท่านผู้ใดจะไต่ถามอะไรในระหว่างพักนี้ก็ได้นะ
คำว่าพระนายนี่แปลว่า
โอ้ก็นายในเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช้กันเลย นะ เเป็นคำเรียกพนักงาน ที่แวดล้อมรับใช้อยู่ในเวลานั้น ถ้าเป็นพระราชาก็พวกอำมาตย์อะไรจะตัดเรียกอะไรมาว่าพระนาย และคำว่าพระนายเนี่ยมาที่หลังเหลือเหลือแค่นายเอง นะครับ
คำว่า
อะไร
คำว่าโยชน์ร้อยโยชน์ร้อยโยชน์ร้อยโยชน์โยชน์นี่วัดได้ไหม
เออ ไม่ทราบว่าวัดเหมือนกับเราหรือเปล่านะ ท่านก็ไม่ได้บอกไว้ชัดเจนสี่ร้อยเส้นเป็นหนึ่งยอดอะไรต่ออะไร นะ ยี่สิบวาเป็นหนึ่งเส้นสี่ร้อยเส้นเป็นหนึ่งยอดจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ
คำว่าอมตะ
นะ
คำว่าอมตะ
อมตะแต่ไม่ตาย ครับ
ตรงนี้ก็ได้น่าจะ เพื่อเพิ่มผลให้แก่
ฮะ ยังไม่ใช่ เอาไว้ตอนแรกเลยเลยนะ
อาจารย์คะที่ทางจะมีคำบอกว่า สัมโยโนก็ดี การใช้คำนี้ถือว่าเป็นคำพูดที่จะให้เกิดความนับถือกัน
ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าบอก
ให้เกิดความสบายใจกันนะ นะ พอมาถึงแล้วถ้าหากว่าเราไม่พูดคำนี้แขกเรือที่มาถึงก็อึดอัดวางตัวไม่ถูกก็จะทำยังไง ต้องมีคำพูดทำให้เขาเกิดความสบายใจ เขาเรียกว่าสัมโมทนียกถา นะเอาก็จริงๆคำพูดต้อนรับนั่นแหละทำนองปฏิสันถารนะครับ
การใช้หนูเรารับ
เออ เวลาพระจะเทศนะก็กล่าวสัมโมทนียกถาก่อน ตัวไปตัวท่านไปถึงก็กล่าว นะ
พูดถึงการ
เจ้า บ้านที่ไปนิมนต์ท่านมาก็กล่าวนะ อืม
เหมือนมันเท่าที่ฟังดูมันเหมือนกับว่าถ้าเทศแล้วถ้าใช้คำว่าขึ้นประเทศอย่างเงี้ยเหมือนดูเป็นการเป็นงาน แต่ว่าทั้งทั้งที่เทศสอนเนี่ยแต่ต้องใช้คำว่ากล่าวสัมโมทนียกถา
ก่อนเทศ
อ๋อเหรอคะไม่ใช่งงอ่ะ
ก่อนเทศ ครับ ต้องกล่าวสัมโมทนียกถา อาตมาภาพมีความยินดี ที่ได้มาณที่นี้ รู้สึกเป็นเกียรติเพราะว่าท่านทั้งหลายก็เป็นผู้มีศรัทธา เนี่ยก็ควรที่จะสงเคราะห์โดยคำเทศนาที่ลึกซึ้งอะไรก็ว่า อ่า
ความน่าจะไป
นี่คือสัมโมทนียกถา
แต่เมื่อกี้ที่ถามว่าคำว่าอมตะนะที่แปลไม่แปล ปรากฏว่ามันรวมอยู่ในข้อความนี้เลยทำให้งง
คือ
ข้อความนี้คือ เป็นผู้ทำโลกทั้งสิ้นให้อิ่มเอิบด้วยเมฆฝนอมตะอาวใหญ่
เมฆผลอมตะ ตัว คือพระธรรม พระธรรมเปรียบได้ ด้วยเมฆผลอมตะ ทีนี้ทำไมถึง เปรียบอย่างนี้เพราะว่าเมฆผลคือพระธรรมนี้ เป็นเหตุให้บรรลุอมตะ เขาเรียกว่าการณโวหารโวหารกล่าวพาดพิงไปถึงเหตุ นะเป็นเหตุให้ได้อมตะก็เลยเรียกว่าอมตะนะครับ
อาจารย์คะยา นะ สงสัยว่าบริเวณของพระ มา
อายตาระ
มากับของพระนาฏศิลป์หลังที่เดียวกัน
ที่เดียวกันนะอาตมาที่นั้นคล้ายๆว่าเป็นที่สะดวก นะ
อ๋อ
ที่จะพำนักอยู่ใกล้ๆสาคลนคร
ไปด้วย สร้างเกษตรมาพักที่วัดที่ว่าพระ
วันมาพักที่วัดนี้กันน้อง